มาถึงแล้วพาราไดซ์นะคะ
Een paradijs,
พาราไดซ์อ่ะวี อะใครโทรมา
Het zijn vrienden.
เออ
Hey, hallo
คนลั่งไหลออกนะคะคนเที่ยวกลางวันกลางคืนตอนเย็นวันนี้มีโชว์เขาก็ลั่งไหลเข้าคนละกลุ่ม คนเยอะมากเลยตอนนี้เป็นเวลาที่ เขาออกบ้านพี่น้องคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรดูเสียดายแต่ที่นี่ อินเทอร์เน็ตไม่พอให้ชม แบบสดๆไปด้วยกันนะคะทุกคนอู้ลมแรง เย็นสบายจ้า โอ้ มีอะไรให้ดูตรงนี้ อ่าฮะ ตามฝรั่งพ่อลูกไปจ้า เดินเล่น สวยดอกอะไรเอ่ย ตามไปเลย อากาศครึ้มๆลมเย็นๆเดินชมธรรมชาติอย่างนี้สดชื่นโอ้ต้นดาโบฟ่ะ คนเกียวไปกลมนี้ฮีนะ
Jawel.
นี่
Jawel.
นี่
Oh, we waren een keer
โอ
Maar we waren daarboven meer gegaan, want kijk, zie je dat brugje daar?
้ อ่ะเฮีย
Wij waren daar op die brug.
อ่าฮะ โอ้
Ja, dat is wel anders.
ไอ้สิกันอกนะอ้นน่ะ
Ja.
En dan zo.
มุนนาโบฟ่ะ โอ้
Ja, ik heb niet aan het gaan.
มา3 รอบแล้วยังไม่ไปทั่วถึงเลย อ๋อ เนี่ย
Oh, ik heb de naam vergeten.
Wie?
ฮะ
Van die soorten bier, zo kosh.
Koud.
Nee, zo echt zo. Hoe dat?
ตามปะ
Wat?
โอ้ยอากาศ
Gooi.
ร่มรื่นเย็นเย็นพักผ่อน
Ja, de gooi.
กับฝรั่งน้อย สบายบายธรรมชาติจ้า โอ้ยเสียงวัดเคาะระฆัง ทำวัดเย็นโอ้โหเย็นสบายมาก ชอบแบบนี้ยายอะ กลางวันร้อนๆสู้ไม่ไหว ต้องมาเที่ยวทุ่งแบบนี้นะทุกคน
Amai.
บู๊ยเบิ่งบรรยากาศฮะ
Nee.
เนี่ย
Je weet toch, vorige keer wij zijn op die brug gegaan en zijn naar daar gegaan op de speelplaats.
ยะ ยะที่เราเดินกัน
Amai.
โอ้มาชอบมากเลย
Oh, ik wil
ย่า โอ้มุมนี้พี่ยดายังไม่เห็นเลยเนี่ย มาอย่างนี้คิดถึงพี่ยดานะทุกคน
Ah, nee,
อุ้ย มุมนี้พี่ยดา อุ๊บ แชะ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 
Oh, water met sokken.
โอ้ น้ำสกปรกวะ
Am aan.
อาบน้ำ <laughs> โอ้เย็นดีป่ะป๊ะ โอเค มายืนอยู่ข้างในถ้ำ
Ja, water met sokken.
นะ อ๋อมีกลัวแชะแชะแชะ เดี๋ยวล่ม เดินลุยป่าพี่น้องคะ เดินลุยป่าจ้า เนาะ ตามไปเลย นี่โอ้โหลูกมะเดื่อดกเลย กินของเขาไม่ได้นะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ ไม่ทันสุก มะเดื่อมะเดื่อยังไง
Die plant heeft mij...
เน็กแตรกโอ้ยไอ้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 
Ja,
ปะปาโต
Kijk naar de
อ่า
Dat is toch hard dat.
พ่อลูกขึ้นไปตีระฆัง Papa ook? Gewensen ook, hè? อันนี้
Dat is te veel van me. Maar kijk, ik kan niet aan.
โอเค En wensen voor mij?
Ik wens dat je een beetje minder bent.
Olé.
Oh, ik heb dat gezegd. Nu gaat dat. Hey, doe het, mama.
สาธุเวนสันเวนสันนะคะ
Dier.
ไม่รู้ มามาดูหมด
Mike Gewoon te zien.
มาม่าชอบ olifant โอเค
Ik hou van een wasbeer.
Van die mier gemaakt.
Ja, dat is meer.
วะ
Dat is heel normaal dat niet.
บรรยากาศยามแลง เดินเล่นแบบชิวๆพี่น้องคะมาดูมุมนี้ว่าคือมุมอะไร ไหน olifant
Je hebt het weg zijn voor dat de constructie
เขากำลังทำ
Ze maken dat hier
Maken nieuw voor wat?
Ik weet niet, voor een beer of een aap of een...
De room olifant is aan de kant.
Dus misschien waarom dat dat daar is.
โอเค
Ah, dat die van zo erop kunnen krijgen.
เมืองช้าง ยีราฟ Hier, papa. Oh no. Waar zijn kop? เอาไหม
Zijn kop hier.
อันนี้ตัวอะไร ค่ะ เรียงแถวค่ะ มาม่าไอ้ที่เจอป่ะ
Ik wil een foto pakken dat erbij staat.
แต่เอ๊ะ
Vet man.
รู้เหรอล่ะ
Meer dan in Leuven daar, hè.
อาหม้อเยอะจริงๆอ่ะฮะ
Ja, dat 100%. Een hele buffet.
ไหนดูดิ โอ้โหเต่า หมูเยอะ มาก
Oh, het ruikt als het ruikt
อ่ายะ <laughs> ขึ้นมาตากแดดนะคะอ่ะตามป๊าป๊าไป What is a boy?
Niet slapen, hè.
เอ๊ะเหรออันนี้ตัวจริงเปล่า พลาสติก machine เอ็กมักซิม
Ja, de naam toch?
อู้ มานะ ของแท้
Kijk in zijn oog, kijk in zijn oog.
อะลืมตาด้วย อ่ะอย่าอย่าอย่า
Ik ga als ik in het water met voeten.
<laughs>
En ook? Nee.
นะ
Ja, het zijn kleine schildpadjes en big schildpadjes.
จะขึ้นไปอะไร นะ นะ
Schildpadjes!
โอ้โหนี่ไอเหลือมไอเหลือมนะคะทุกคน มันจะขึ้นไปห้องแอร์ละ ขึ้นคอตั้งไปห้องแอร์ละ กำลังลอก คราบ
Kijk maar, hij heeft een schildpad op hem.
เนี่ย
Nee.
ยามาเห็นแล้วยา
Kijk daar, kijk daar. Kijk daar.
นู่นไอ้เหลือมสีเหลือง สีเหลืองทอง หัวอยู่ด้านนู้น
Zijn er drie?
นั่นตัวใหญ่ๆนอนอยู่นู่นอีกตัว
Oh.
นะ เออ โอ้ ใหญ่มาก โอ้ยจ้องตาใส่แสงไฟนะฮะ ข้างล่างก็เต่า นะมันจะตัวหนึ่งกิ้งก่า ข้างหลังข้างหลัง อันนี้คือตัวอะไร กิ้งก่าหัวโปก เนี่ย โอ้ ตัวนู้นเดินมาแล้ว ว้าว จะกัดกันไหม มานอนตากแดดด้วยกันตรงนี้มันร้อนนะฮะ โอเค โอ้ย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  โอ้ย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 ไปไหนเอ่ย โอ้ยหนังถลอกปกเปิกเขาเอ้ย นะ ตัวอะไร อันนี้อะไรเนี่ย
Kleine slang.
โอ้โหตัวบักใหญ่บักเต
Dat oma
เนี่ยปลาซุป โอ้ย ปิดท้ายจะดูโชว์ ฝนตกหำอย่างแรงพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตก <laughs> แตกขึ้นเลย โชว์ไม่ได้ดู <laughs> โอ้ยก่อน5 นาที 2 ทุ่มฝนตก สนั่น อ้าวรอบหน้าค่อยมาใหม่นะคะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนเขามียาวเนาะ ยัน 4 ทุ่ม
En we gaan wc gaan.
Mijn haar is zo.
โอเค เปียก ฮะ นี่เราไปไม่ได้ลูกฝน รอก่อน
Water.
ปิดท้ายรอ
Ik heb de hik.
ดนตรีสนุกอยู่นะคะ นี่ไอหัวเราะฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยบอกว่าไม่เชื่อมาม่าไม่เชื่อ บอกแล้วว่าฝนจะตกไม่ฟังว่าซั่นเขาต้องใส่เสื้อแขนยาวมา เราก็ไม่ได้เอาร่มติดมานะ มั่นใจมากเลย ไม่เชื่อฝรั่ง โอเค โอเค สภาพฝนตก คนวิ่งออก ยังไม่ถึง 4 ทุ่มพี่น้องคะ เอ้ย
ไปนั่ง